สุรินทร์ อยู่สุรินทร์แต่ว่าตอนนี้นี่มาทำงานอยู่สมุทรสาครจ้า ยายอ้วนมาอยู่สมุทรสาครยายอ้วนอยากจบป.4 เอ้าพ่อใหญ่สิไปไสแล้วพ่อใหญ่
น้ำพริก
ฮะ เอาอะไร
น้ำพริก
เอาน้ำพริก เออ ยายอ้วนบ่ฮู้อ่านบ่ออก อ่านบ่ออกดอกจ้า บ่ได้เรียนสูงป.6 ป.6 จ้ายามใดสิได้คันเพื่อนๆบ่ซอยก็บ่มีผู้ใดสิซอยแล้วล่ะ <laughs> สวัสดีนะคะทุกๆตามที่มีแม่นบ่ ยายอ้วนก็ว่าสิประมาณนี้ล่ะ โอ้ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณก็บ่ฮู้เว้นตกเว้นออกคือว่าแหละพี่น้อง <laughs> คนบ่ฮู้คนบ่ฮู้ <laughs> สวัสดีค่ะแม่นว่าบ่ไปไปอยู่แต่ก็แต่ว่าเพิ่นก็ว่าน้อยเนาะเพิ่นก็ว่าน้อย ทาง AI นั่นแหละเพิ่นก็ให้กำลังใจยายอ้วน สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆได้หนาวๆแห้งก็บ่ได้ร้อนแห้งก็บ่ได้ฝนตกมากก็บ่ได้ ต้องดูแลรักษาสุขภาพจากยามเช้าลมว่อยๆยายอ้วนก็เลยหากันหนาวมาใส่ บัดนี้ อยู่นี่มันเป็นน้ำบาดาลนะพี่น้องน้ำบาดาลพอเปิดก็บ่ฮู้เว้นตกเว้นออกคือว่าแหละพี่น้อง <laughs> คนบ่ฮู้คนบ่ฮู้ <laughs> สวัสดีค่ะเนี่ย คันแม่น2 เดือนเขาให้กำหนด บ่ฮอด6ก็คือลดต้องลดลงมาอีกพี่น้องเฮงปังๆไปนำกันเด้อจบป.4 ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายอ้วนอยากจบก็อยากให้พี่น้องถ้าเป็นชื่อหมู่พวกเป็นภาษาอังกฤษยายอ้วนก็อ่านบ่ออกก็ บอกยายอ้วนได้เด้อจ้าเด้อ ยายอ้วนอ่านบ่ออกอีหลี เพิ่งสิมาสปีดนี่แหละจ้ะว่าสิเริ่มตั้งแต่นี้ละไปเนี่ยจนสิ้นปีนี่สิฮอดไสบุ ยายอ้วนก็บ่รู้คือกัน ก็ขอโทษขออภัย เพราะว่า เวลาแสบหน่อยมายายอ้วนสิบ่มีเวลาเลย วุ่นอยู่กับแสบหน่อยอยู่ผู้ ได้ไล่น้อยๆบ่ได้ไล่หลายดอกพี่น้อง ก็เลย เฮามา เฮาก็เดินตาม เฮาสิได้เรียนจบไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อสู้สุคนเด้อจ้าเด้อโคราชนะคะ ยายอ้วนเป็นคนสุรินทร์เด้อจ้าเด้อ คนสุรินทร์ คุณคำกุลอยู่มาบ่ดนถึงเดือนบ่ คือจั่งจบไวแท้ ยายอ้วนก็เลยลองมาไลฟ์คือยายกล้วยเบิ่งเลยจ้ะ ก็อยากจบคือกัน เห็นหมู่เห็นพวกได้เรียนจบ ยายอ้วนก็ดีใจนำหมู่นำพวก เพิ่นก็บ่ค่อยได้ลง ส่วนมากสิลงภาพนิ่งมากกว่ายายอ้วน เพิ่นว่าเอาภาพเจ้าของออก มันสิได้แบบยืนยันตัวตนนำ เพิ่นบอกมาก็เลยลดลง ลดลงอีหยัง เพราะว่าย้านมันผิดเพิ่น เพิ่นว่าบ่ให้ใส่ ยายอ้วนก็บ่ใส่ ใส่ไปแล้ว ยังไม่ไปถึงไหน นี่แหละเพิ่นว่า อันนี้แหละสิซอยเฮาได้เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ อยู่สกลนครค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคำคุณ ค่ะ ยายอ้วนอยู่ เว้นแต่ว่าในกลุ่มเจ้าของนี่ล่ะ ในกลุ่มของเพื่อนๆ นี่ล่ะ จั่งสิมีคนเบิ่ง นอกนั้นก็บ่ค่อยมี สวัสดีจ้า เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ทุกคน ชาวเรียวทุกคน สวัสดีค่ะ หน้าตานี่แหละ หน้าตาแท้จริง บ่ได้หลอกลวง หน้าตาของเรา เขาจะได้ฮู้ค่ะ เลยว่า ช่วงนี้ก็บ่ได้ฮอดอัดคลิปพุ้นนะ คลิปก็มีแต่ส่วนมากก็มีคลิปเรียวมันน้อยๆ มันก็บ่ถึงบ่ 10 บิต สวัสดีนะคะ ทุกๆ คน สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดเด้อ ได้สักพักก็สิอุ่น แต่ตอนนี้ <laughs> เปิดด้นปานใดก็บ่อุ่น ยายอ้วนหนาวคักๆ ยายอ้วนต้องต้มน้ำ ลดกับลด ลดลงซุมื้อ ลดลงซุมื้อ เพิ่นก็ให้อัดคลิปลงแหน่
อากาศมันร้อนอยู่
นะคะ นะคะ เบิ่งคอกล้องค่ะ เพิ่นอยู่ญี่ปุ่นผู้ใดเนี่ย สาวสวยผู้นี้เพิ่นอยู่ญี่ปุ่นผู้ใด คือมณีรัตน์ วงศรีสัง แต่ว่าในหั้นน่ะ มันเป็นศรีสังซื่อๆ มันบ่ได้ บ่มีวง มันขึ้นภาษาอังกฤษมาเอง ภาพนิ่งส่วนมากยายอ้วนก็สิเอาหน้าเจ้าของนี่แหละลงซุมื้อละภาพนิ่ง <laughs> ทั้งก่อนนอนถึงตื่นนอนขึ้นมา มีแต่เอาภาพนอนเลี้ยวนี่มันบ่แม่นเป็นแสนติพี่น้อง เป็นแสน เป็นแสนหรือเป็นล้าน ที่ผ่านๆ มานี่ก็ด้นแล้ว บ่ฮู้ว่าจักเดือน ซั้นได้ถามเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยมาสมัครให้ยายอ้วนสมัครบ่เป็นดอก ผ่านๆ มานี่ก็ด้นแล้ว บ่ฮู้ว่าจักเดือน ซั้นได้ถามเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยมาสมัครให้ยายอ้วนสมัครบ่เป็นดอก เพื่อนบางคนก็ไลฟ์ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนแลง สามเวลาพุ้นเด้ บางคนพุ้นนะ กลางคืนก็มี ยายอ้วนนะ คอกล้องยายอ้วนก็ตกปอกลงมา ยายอ้วนหนาว ยายอ้วนหนาว ตื่นขึ้นมาหาก็ไปหาเพื่อนอยู่จ้า แม่นว่าบ่ไป ไปอยู่ หากแต่ก็คือ ก็ยังลดลงซุมื้อ ก็บ่ฮู้คือกัน ปฏิสัมพันธ์ก็มีพี่น้อง ก็มีปฏิสัมพันธ์อยู่ เพื่อนมาจั่งซี้เนาะ ยายอ้วนก็ลงแต่ภาพเจ้าของแหละจ้า คุณอ้วนเป็นคนศรีสะเกษบ่จ้า คนสุรินทร์จ้า ยายอ้วนคนสุรินทร์จ้า อาบน้ำเย็นไม่ได้นะคะ ยายอ้วนอาบน้ำอุ่นเด้อ ยายอ้วนเป็นภูมิแพ้ สิเฮ็ดแบบ เขาบ่เปิดการมองเห็นจั่งใด คันหมู่บ่เข้ามายายอ้วนก็บ่เห็น ถ้าหมู่เข้ามานี่ยายอ้วนก็สิเห็นจ้า ก็สิพี่น้องสู่ผู้สู่คน เป็นจั่งใด มาจั่งใด ไปทางใด ได้ส่ำใดแล้ว ใกล้สิจบ ก็ว่าค่อยๆ ไป แต่ว่ามันหลายเดือนแล้วพี่น้อง ไปบ่ทันถึงไส พวกยายอ้วนยังอนุบาลอยู่นะคะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ มาขอเพื่อนๆ นี่ล่ะ อยากได้ 60,000 นาที จักก็ว่าไปไวบ่ได้ ลองเบิ่งจ้า ยายกล้วย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ยายอ้วนก็ลองเบิ่งนี่แหละอยู่ เพราะว่าจำมา จำมาพี่น้อง <laughs> มันก็เลยพอได้ เพราะว่ามันบ่หลาย มันบ่หลาย ดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วและกำลังเข้ามา ยายอ้วน สวัสดีทุกๆ คนนะคะ ที่ผ่านๆ มานี่ก็ด้นแล้ว บ่ฮู้ว่าจักเดือน ซั้นได้ถามเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยมาสมัครให้ ยายอ้วนสมัครบ่เป็นดอก <laughs> เบิ่ง ยายอ้วนน่ะลดลงซุมื้อซุมื้อ ยายอ้วนเข้าบ่ถึงคนเพิ่น <laughs> เข้าบ่ถึง ยายอ้วนก็สู้ พี่น้องซุคนก็สู้ มาไลฟ์สดนำกันพี่น้อง มาไลฟ์สดนำกัน ก็ลงภาพนิ่ง แล้วก็ลงสีพื้นหมู่นั่นล่ะ ลงไปให้มันครบซุอย่าง ไปแล้วนะว่าเด็กน้อยปิดเทอมสุดก่อนมันจักเดือน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ตลาดแถวยายอ้วนอยู่มันก็ใกล้เนี่ย นั่งมอไซค์ไปกลับก็ประมาณ 100 กว่าบาท ค่ามายายอ้วนบ่ได้เรียนเนาะ พ่อใหญ่แฮงคัก พ่อใหญ่แบบ ป.4 ยายอ้วน ป.6 ค่ะ เพิ่นอยู่ญี่ปุ่นผู้ใดเนี่ย สาวสวยผู้นี้เพิ่นอยู่ญี่ปุ่นผู้ใด เรียนจบ คนเรียนจบมาแล้วบอกเฮามา เฮาก็เฮ็ดตามเด้อพี่น้อง ยุพิน โอ้ คุณยุพิน <laughs> คันบ่บอกยายอ้วนก็ว่า ก็เลยอ่านบ่ออกดอกจ้า คันแม่นจ้ำลงไปจั่งเฟซบุ๊กจั่งเลี้ยวนี่ก็พอพิมพ์ได้ หนาวหลายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้อง สวัสดีนะคะ สวัสดีที่เข้ามาหายายอ้วนเด้อจ้าเด้อ ไปฮอดไสแล้วน้อคุณคำปุ่นนี่ ให้เฮาผ่านซะก่อนจะค่อยใส่ คันอยากใส่ เพิ่นก็บอกมาจั่งซี้เนาะ ยายอ้วนก็เลยทำตาม อันใดมีเพลง ถ้ามีเรื่องจำเป็นอีหลี บ่ได้ไกลดอกยายกล้วย ยังบ่ทัน ยังอยู่ ป.1 อยู่นี่ บ่ค่อยมีปานใดก็ยาย หรือว่ายายอ้วนบ่เข้ากลุ่มไปนำหมู่บ่ ก็เลยบ่ได้แชร์ไป สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ยายอ้วนก็ลองมาไลฟ์เบิ่งเพื่อฟลุก <laughs> ยายอ้วนก็สู้ พี่น้องซุคนก็สู้ มาไลฟ์สดนำกัน